สวัสดีครับ ผมเป้เพชรยนต์นะครับ รถมือสองนะครับ ในคลาส Vios นะครับ รถครอบครัวก็มีนะครับ รถ 7 ที่นั่ง 5 ที่นั่งมีหมดเลยนะครับในช่องนี้นะครับ เป้ทำมาเพื่อนะครับ ขายรถ Vios ยาริสนะครับแล้วพวกแอติสนะครับ ที่เป็นรถ 5 ที่นั่งครับแฮชแบ็ก5ประตูซีดาน4ประตูนะครับ ก็มีให้นะครับ เป็นรถมือ 2 เกรด A ทุกคันนะครับ ก็ใครนะครับที่กำลังหารถไว้ใช้สักคันนะครับ ที่เป็นรถประหยัดน้ำมันราคาถูกนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐานเกรด A นะครับ บอกเลยดูช่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมมีรถให้เลือกนะครับ มากกว่า 60 คัน เฉพาะ อัลติสกับ Vios นะครับ ตรงนี้นะครับ ยาริสก็มีนะครับ เรียกว่านะครับลูกค้าผมนะครับ มาจากทั่วประเทศนะครับ ดูจากสื่อออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีก็ที่ขายหลักจะเป็นยาริสกับ Vios นะครับ หลักๆที่เห็นตรงหน้าเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็น Vios นะครับ Vios ตัว E นะครับ ตัว E ติดฟิล์มพร้อมแบบนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ 300,000 กว่านะครับ ถ้าตามสคบคือ 339,000นะครับ ได้ปี 18 โฉม minor change นะครับโฉมนี้จะเป็นโฉม minor change ที่มีการปรับรูปด้านหน้าแล้วนะครับ กระจังหน้าแบบใหม่ได้ไฟตัดหมอกมาพร้อมแบบนี้นะครับ ผ่อนประมาณ 5,500 บาทนะครับ ผ่อน 5,500 นะครับ รายได้ 12,000 ก็ออกได้แล้วนะครับ สนใจทักมาโทรมาหาเป้เลยเบอร์ 0947894848 นะครับ หรือชอบเป็นตัวยาริสนะครับ 5 ประตูสีเทาดำแบบนี้ก็มีให้นะครับ สีเทาดำเป็นหน้าใหม่ด้วยนะครับ ได้ไฟหน้าแบบใหม่เป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มให้พร้อมเรียบร้อย 400,000 กว่าบาทนะครับ ก็มีให้นะครับผ่อน 7,000 8,000 มีให้ครบเลยนะครับ หรือนะครับ หรือจะเป็นพวก Vios นะครับ Gen 2 Gen 3 ก็มีให้นะครับ ติดสเกิร์ตด้านหน้าหลังรอบคันแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับไฟหน้า multi reflector นะครับ ราคานะครับตามสคบนะ 299,000 นะครับผ่อนประมาณ 5,000 บาทนะครับ ปี 14 นะครับ ปี 14 นะ สีขาวนะครับ ได้สีขาวสภาพเดิมนะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ราคานี้นะครับ จะเต็มได้เฟียวได้ซื้อสดก็ได้นะครับ และอันนี้ก็เป็นตัว E เช่นกันนะครับ เป็นตัว E นะครับ ตัว E มีนะครับ ตัว E ตัว Mid ตัว High นะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ ราคานะครับ 319,000 Vios คันนี้นะครับ ปี 18 นะครับ ปี 18 ผ่อน 5,500 นะครับ ผ่อนได้สูงสุดตั้งแต่ 7 ปีนะครับ หรือ 84 งวดนะครับ ก็ผ่อนได้เลยนะครับ โฉมด้านในบอกเลยสภาพรถเดิมกริบนะครับ เกรด A ปี 18 นะครับ เดินก่อนเฉพาะอัลติสกับ Vios นะครับโฉมนี้ผมขายไปนะครับ ประมาณ 10 กว่าคันนะครับ เฉพาะผมคนเดียวนะ รวมเซลล์คนอื่นแล้วประมาณ 40-50 คันนะครับ เป็นรถที่ขายดีประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยให้สมรรถนะมาได้ดีนะครับ ช่วงล่างดี ขับง่ายเกียร์ออโต้ขับคล่องตัวนะครับ และราคาจับต้องได้ 300,000 กว่าบาทนะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัว Mid นะครับ Vios ตัว Mid นะครับ นี่เห็นไหมตัว Mid จะเป็นตัวที่มีไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ 359,000นะครับ ไมล์160,000นะครับ ก็บอกเลยว่าใครชอบนะครับ Vios แบบนี้จับจองได้เลยนะครับ จับจองบอกเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับ หรือเป็นคันนี้ทะเบียน 5645 ทะเบียนสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 นะครับ เครื่อง 1,500 ซีซีตัว E นะครับ 319,000 ผ่อน 5,500 บาท ตลอดสัญญาสูงสุด 84 งวดหรือ 7 ปีนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหน้าเป็น multi นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังหน้าเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ หรือจะเอาเป็นตัวค่าย Honda City 1.0 Turbo เครื่อง 1.0 นะครับ 1,000 ซีซีนะครับ ได้เป็นเทอร์โบนะครับโฉมหน้าใหม่นะครับ หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดราคานะครับ ขอดูนิดนึงนะ 499,000 นะครับ ปี 22 นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะ ได้ไมล์หลักหมื่นนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะครับ ก็เพิ่งเข้ามานะครับคันนี้สเกิร์ตรอบข้างสีดำแดงนะครับ คันนี้ก็ยังโสดยังว่างเหมือนกันนะครับ โทรมาหาเป้นะครับ 0947894848 ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ หรือเป็น Vios ตัว Mid ก็มีให้นะครับ ตัว Mid ตัว High เข้ามาเยอะเลยนะจะเป็นตัวท็อปในครับ Vios นะครับ ลูกค้าผมนะบอกเลยวันนี้ก็รับรถไป 2 คนเนาะก็ได้ตัว Mid ไอตัว High ไป2ท่านนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ฟิล์มรอบคันติดครบมีติดครบแล้วมีกล้องให้ครบเช่นกันนะครับ แล้วก็ยาริสนะครับนี่เป็นรถปี 17 นะ ไมล์70,000นะครับปี 17 ไมล์70,000 329,000นะครับ ก็มีให้เช่นกันนะครับ สวยประหยัดน้ำมันนะครับขับคล่องตัวผ่อนถูกนะครับน่าใช้นะครับ ได้ไปก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ หรือเป็นตัวค่านิสสันนะครับ ค่านิสสันก็จะเป็นตัวนี้เครื่อง 1.0 เทอร์โบเหมือนกันนะครับ เป็นคู่แข่งของ Honda City นะครับ389,000นะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ ก็ยังมีให้เช่นกันนะครับ รถเรามีเยอะนะครับ มีเยอะนะ ประมาณ 400 คันทั้งหมดนะครับ แล้วก็หมุนเวียนขายเดือนละประมาณ 150 ถึง 200 คันเลยนะครับ บวกลบนะ ดูได้เลยทุกคันนะครับ สภาพสวยเกรด A ทุกคันเลยนะครับ เรียกว่าใครหารถไปใช้นะครับ ทักมาหาเป้ปรึกษาเป้ได้เลยนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจคันไหน ทักมาหาโทรมาหาได้เลยปรึกษาได้ปรึกษาฟรีไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ โทรมาได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครเสรีไทย 68 นะครับ นี่ให้ดูนะครับ บริษัทนะครับ เรามีตั้งชัดเจนเล่มนะครับ โอนได้ 100% แน่นอนนะครับ เราซื้อสดมาทุกคันนะครับ เราเสียแวตเสียภาษีทุกคัน 7% เต็มนะครับ และบอกเลยว่าทุกคันเนี่ยมาตรฐานสวยเกรด A นะครับ ใครได้รถ Vios ยาริส ซิตี้ ฮอนด้ามาด้ามีให้หมดเลยนะครับ ทักมาโทรมาได้นะ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ